สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้ผมมีโอกาสได้มา เมืองโอมิยะครับ โอมิยะ เป็นเมืองศาลเจ้า ศาลเจ้าที่เยอะและก็ใหญ่มากที่นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงไม่ได้ไปพาไปชมศาลเจ้านะครับ จะมา พา ดู เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่มาก เพราะว่ามีรถไฟหลายขบวนและหลายสายที่มารวม กันที่นี่ เพื่อจะต่อสายไปที่อื่นครับ มี แทบจะทุกจังหวัดครับมาต่อสายที่นี่แม้กระทั่งไปสนามบินอะไรต่างๆ ก็มีจุดศูนย์รวมอยู่ที่นี่ครับ ตอนนี้ยังอยู่ข้างนอกครับ เหมือนกับเป็น เกตเวย์ ในสนามบินเลย เป็นสกายวอล์กที่กว้างใหญ่มาก ผู้คนไม่ต้อง ไปเดิน คอยหลบรถหลบอะไรอยู่ข้างล่างครับ ก็จะเดินกันบนสกายวอล์กครับ นี่ เข้ามาใน สถานีรถไฟฟ้าครับ จะเห็นว่าดู กว้างขวางใหญ่โตอย่างก็ ในสนามบินเลยครับ ผู้คนก็อาจจะ ร่อยหรอไปมาก เนื่องจากสถานการณ์ ไวรัสโคโรนา ปกติแล้วคนจะพลุกพล่านมากครับ ดูครับกว้างขวางมากเหมือนกับอย่างสนามบิน สุวรรณภูมิของเราเลย เดินดีไม่ดีหลงกันนะครับ มันกว้างมาก ไม่รู้ใช้เนื้อที่กี่ไร่ไม่รู้นี่ เยอะมาก อันนี้แค่เป็นแค่เกตหนึ่ง ที่จะเข้าไปสู่โตเกียวเท่านั้นครับ ผมกำลังมองหาที่ซื้อตั๋วรถไฟครับ เพราะสายนี้ปกติแล้วไม่ใช่สายที่มาทำงานครับ ไม่ได้ซื้อตั๋วเดือนไว้ ตรงนี้จะเป็น ทางสายใต้ดินครับ ลงใต้ดินลึกมากครับ ลงไปเหมือนกับ นู่นครับตึก 3-4 ชั้นนะ ลงไปขนาดนี้แล้วยังมีลงไปต่ออีก เป็นสายใต้ดิน มันวิ่งทะลุ ขั้วโลกเลย นี่ครับ มีทางลงต่อไปชั้นล่าง ความลึกประมาณ 170 เมตร แต่ละขั้นครับ จากชั้นบนมา170 เมตร แล้วมาลงข้างล่างอีก 170 เมตรครับประมาณนี้ ไปมาขึ้นรถไฟสายใต้ดิน กลับบ้านแล้วครับผม